วันนี้เวลา 7:57 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปอาคารกิจกรรมนักศึกษาและนันทนาการมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นวันแรกเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุขอันนำมาซึ่งความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีของประชาชนอีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลขานุการโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานนำปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์เฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 500 โดสสำหรับนำไปฉีดสร้างภูมิคุ้มกันให้สัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่ จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ที่ติดตั้งอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงร่วมกับหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และได้รับการสนับสนุนทีมสัตวแพทย์เจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามสำนักงานปศุสัตว์เขต 4รวมทั้งนักศึกษาเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่น ร่วมบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สุนัขและแมวจำนวน 45 ตัวและผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมว 98 ตัว ในปีที่ผ่านมาจังหวัดกาฬสินธุ์ปฏิบัติงานสนองแนวพระนโยบายในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยออกหน่วยผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวแล้วจำนวน 1,189 ตัว รวมทั้งฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้ความรู้แก่ประชาชนทำให้ยังไม่พบสัตว์ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าภายในจังหวัด โอกาสนี้โปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ร่วมกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพแก่ประชาชนส่วนมากป่วยด้วยโรคระบบจักษุส่งต่อไปทำการผ่าตัดตาและตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำนวน 19 คน อย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 11:46 น.เสด็จไปร้าน KSU Home ของศูนย์นวัตกรรมอาหารปลอดภัยและอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ทอดพระเนตรผ้าไหมแพรวาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ทอโดยกลุ่มชุมชนภูไทยดำหรือผู้ไทยบ้านโพนตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ในปี 2520 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประสบนิกรชาวอำเภอคำม่วง และทอดพระเนตรผ้าแพรวาที่ชาวบ้านห่มเป็นผ้าสบายเฉียงแล้วตรัสว่าเป็นผ้าที่สวยงามทรงทราบว่าเป็นผ้าเก่าของบรรพบุรุษแต่ไม่มีการทอแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงพระราชทานเส้นไหมเพื่อให้ชาวไทยชาวภูไทยดำไปฝึกทอและไปเรียนย้อมผ้าที่ศูนย์ศิลปาชีพในกรุงเทพจนสามารถทอผ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนับจากนั้นมา ผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์กลับฟื้นคืนสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านและเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 5 ดาว ส่วนกลุ่มไหมสมเด็จและร้านบัลลังก์ดอกไม้สืบทอดมาจากปู่ย่าตายายและสอนให้กับคนในหมู่บ้านจนถึงรุ่นหลานได้ทอไหมมัดหมี่เริ่มทอผ้าซิ่นจกไหมโดยพัฒนาต่อยอดจากผ้าไหมแพรวามาประยุกต์ให้เข้ากับงานใหม่ย้อมสีจากธรรมชาติเช่นย้อมครามเปลือกประดู่ครั่งหมักโคลนทอโดยใช้กี่กระทบมือจกหรือทอขิดด้วยมือซึ่งเป็นการทอผ้าแบบเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษ ปัจจุบันผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับรางวัลจากการประกวดทั้งในประเทศและต่างประเทศเพิ่มมูลค่าผ้าไหมแพรวายกระดับอาชีพทอผ้าด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงอนุรักษ์ศิลปะการทอผ้าไหมแพรวาไว้ให้ยั่งยืนสืบทอดเป็นมรดกของท้องถิ่น